ครับและนี่ก็คือฮาร์ดดิสก์สี่สิบจิกนะครับ ที่ผ่านการทดสอบเป็นอย่างดีแล้วนะครับ อันนี้เป็นลูกที่หนึ่งนะครับ เขียนเอาไว้ชัดเจน ก็ นี่ครับดูเลขตามนี้ก็แล้วกันนะครับ สี่สิบจิก ก็ก่อนที่ส่งลูกค้านะครับ ผมก็ได้ทำการทดสอบด้วยการลง Windows เรียบร้อยครับ นี่ครับทดสอบของจริงครับ เพราะฉะนั้นฮาร์ดดิสก์ลูกนี้จึงไม่มีปัญหาในการทำงานนะครับ สามารถทำงานได้ตามปกติครับ ก็ถือว่าฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ทำงานได้นะครับ จึงได้จัดส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นลูกที่หนึ่งนะครับ ก็ต้องเพราะว่าวันนี้ส่งหลายลูกก็ต้องเขียนเบอร์ติดไว้หน่อยนึง ก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับการทดสอบ ทำงานได้แน่นอนครับ jam aromdee การันตี